พูดถึงที่แจ็คโดน
ครับผม
โดนเกี่ยวไปด้วยกับแม่มณี
โยงคดีแม่
ครับผมก็ บอกเลยว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกันในเรื่องของ background ของแต่ละคนไม่ได้เกี่ยวข้องกันเกี่ยวข้องกันเฉพาะในเรื่องงานที่หนึ่งที่เขาเป็นแค่หนึ่งในสปอนเซอร์เท่านั้นเองใช่ครับ
แต่เห็นเราลงในไอจีว่าแบบโดนพาดหัวที่เหมือนกับทำให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นเรา
จริงๆอ่ะทั้งหมดเลยไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับผมหรือว่ากับพวกนักแสดงเลยนะแต่ว่าตอนที่มีผลกระทบเนี่ยก็คือตัวข่าวที่เอาไปผูกกันว่าตัวศิลปินดาราหรือคนที่ร่วมงานเนี่ยเป็นหนึ่งในเครื่องมืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันอันเนี้ยไม่โอเคแล้วอันเนี้ยคือกระทบตรงๆแล้วเพราะว่าแต่ละคนก็คงมี background ที่เรื่องนอกเหนือจากงานแสดงก็ต้องมีอื่นๆมีสังคมนู่นนี่เหมือนกันอะไรเงี้ย
ตอนที่เราทราบเรื่องเราตกใจขนาดไหนครับที่เราโดนโยงมีชื่ออยู่ในนั้นด้วยอะครับ
ตอนที่ทราบเรื่องก็ไม่ได้ตกใจมากนักเพราะว่า ผมเข้าใจว่าแต่ละคนมี background ที่มาจากแตกต่างกันเราก็สนใจในเรื่องงานว่าจริงๆแล้วเขาเป็นแค่หนึ่งในสปอนเซอร์เพราะฉะนั้นงานต่างๆมันก็ยังมีการถ่ายยังดำเนินงานต่อไปอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับเรา
สำหรับตัวแจ็คต้องโดนเรียกไปสอบปากคำอะไรอย่างงี้เพื่อเป็นแบบว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยมีไหมครับ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยไม่มีการเรียกไป
ส่วนตัวรู้จักกับเขาไหมคะ
รู้จักกันแค่เป็นลักษณะเหมือนเพื่อนร่วมงานที่เจอกันในกองครับ
รู้จักครั้งแรกจากหนังเรื่องนี้ป่ะ
จากในหนังเรื่องนี้ใช่ครับ
เราเล่นสองเรื่องเลยค่ะที่เขาอำนวยการสร้างเราได้เล่นไหม
เขาเป็นหนึ่งในสปอนเซอร์หนึ่งในเรื่องนั้นก็คือเรื่องเซนส์อาถรรพ์เป็นเรื่องเดียวที่เขาเป็นหนึ่งในสปอนเซอร์ใช่
เขาไม่ได้เป็นผู้กำกับหรือเป็นคนแบบว่า
ไม่ได้เป็นผู้อำนวยการสร้างอย่างที่บอก
เออสร้าง
ไม่ใช่เป็นแบบนั้นเป็นหนึ่งในสปอนเซอร์ครับผม
ตอนนี้หนังถ่ายทำต่อไป
ใช่ ตอนนี้ทั้งสองเรื่องยังถ่ายทำต่อไปทั้งเซนส์อาถรรพ์แล้วก็ร่างซ่อนแอบยังถ่ายทำต่อไปใช่ครับผม
ได้คุยกับทีมงานบ้างไหมครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าทำไมทุกคนในกองถึงโดนผลกระทบกันหมดเลย
มีคุยกันตลอดว่าตอนนี้อัปเดตเป็นยังไงบ้างแล้วเราก็ได้รับคำตอบมาว่าแต่ละคนเนี่ยคือไม่ได้เกี่ยวข้องกันอย่างที่ผมบอกคือเป็นหนึ่งในแค่สปอนเซอร์เท่านั้นเรื่องของงานเรื่องของการถ่ายทำยังคงมีต่อไป
อย่างเรื่องค่าตัวค่ะ
ครับ
ยังเหมือนเดิม
เรื่องค่าตัวเนี่ยเราดีลกับทางคนที่สร้างหนังเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ดีลกับพวกเขาโดยตรงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องตรงนี้ไม่ได้มีเกี่ยวข้องกัน
คือเราได้รับค่าตัวไปแล้วเรียบร้อยใช่ไหม
บอกว่าเป็นการฟอกเงินของเขาเลย
ใช่
เขาบอกว่าเป็นการมาฟอกเงินของเขาในการมาสร้างหนัง
อันนี้ไม่ทราบ อันนี้ไม่ทราบ
เราได้รับค่าตัวครบยัง
อันนี้ได้รับครบแล้วครับ
อืม
ใช่
มีผลต่อหนังไหม
ตัวหนังจักว่าเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดกันมากกว่าและสิ่งที่คนน่าจะเข้าใจผิดมากๆเลยคือเรื่องเซนส์อาถรรพ์กับเรื่องร่างซ่อนแอบเขามีสปอนเซอร์แค่หนึ่งในเรื่องนั้นก็คือเรื่องเซนส์อาถรรพ์เท่านั้นเรื่องร่างซ่อนแอบไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกัน
ครับ ครับและการถ่ายทำตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับสำหรับ เรื่องของที่มันมีเขาเกี่ยว
เรื่องเซนส์อาถรรพ์ที่มีประเด็นเนี่ยก็ถ่ายไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วใช่แล้วก็กำลังจะถ่ายทำต่อกลางเดือนนี้แล้ว
อันนี้คือถ้าสมมติว่าถ่ายทำเสร็จเนี่ยจะลงหรือว่าต้องเลื่อนรอให้เรื่องเขาเงียบก่อนจึงจะค่อยลงอะไรเงี้ยมีกำหนดหรือยังครับ
แจ็คคิดว่าคงเป็นเรื่องของไทม์ไลน์ที่ทางผู้ผลิตหนังเขาต้องกำหนดออกมาแต่ซึ่งไม่มีผลกระทบกับเรื่องนี้อยู่แล้วแหละ
เขาบอกเราหรือยังครับว่าเขาจะเมื่อไหร่อะไรยังไง
เท่าที่ได้ยินก็คือน่าจะเป็นช่วงต้นปีครับผม
คือยังไงยังไงก็ยังต้องมีการถ่ายทำต่อ
ยังไงงานเดินต่อ งานเดินต่อไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกัน
มีนักแสดงท่านอื่นถอนตัวไหมครับเพราะกลัวจะเกี่ยวหรือโดนโยงกับเรื่องนี้ด้วย
ตรงนี้ยังไม่ทราบนะครับแต่เท่าที่ดูก็คือตัวละครหลักก็ยังเหมือนเดิม ใช่
โอเคนะโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่
โทษนะคะ